ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ มาติดตามกันที่คลิปนี้ค่ะ ประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่ารวมประกอบพิธีถวายราชสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นายเสนี จิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานนำชาวอุดรธานีทุกภาคส่วน วางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระสันเพชรที่สอง มีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชา และพระวิสุทธิกษัตริย์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ที่เมืองพิษณุโลก ครองราชสมบัติ สิบห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รวมพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา เมื่อครั้งมีพระชนได้เกิดเหตุราชการสงครามในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของชาติไทย พระองค์ได้ทรงกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล พระราชประวัติของพระองค์ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และหนังสือ เพื่อแสดงออกถึงความกล้าหาญและก็ความเสียสละเพื่อชาติไทยของบรรพบุรุษไทย เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหม ฮอดอุดร เบิง OonSon Udor เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน